เอาครับสวัสดีครับ มือนี้มาไกลครับ ทุ่งฝนนะครับ
บอกบอกเพิ่นเด้อ
ปู่นาคมาตามนิมิตฝันนะครับ สถานที่นี่เด้อพี่น้องเพิ่นนิมิตฝันดีก็เลยมาตาม
โทรอีกโทรอีก
ปู่ว่า เดี๋ยวปู่สิบอกสู่ฟังนะครับ พี่น้องไปรอรับรับส้มรับฟังน้ำกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอะเป็นที่เพิงพันเตหมายเพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสามคอยเวลาหายก็หนีเสียหายหลีแกได้มาอยู่ข้างทิ้งเจ้าดังไหนอันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมั่นไตหงเฮือง เจสาผมเกศเก้าดังดอกมาล่าทัดสามมือสิบเลี่ยนกระดังเทียนตั้งไตหูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฝ่าวาลงจักคู่แก้วตาเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังปะทูปะทีไตบูชาแก้วยอดคุณแน่ถอนสาธุเด้ออันว่าโทษโสหายโลโภปิตุฆาตก็ดีแล้วอย่าได้มาเกี่ยวของในเนื้อแห่งเหี้ยมโจรั่งพร้อมกับบางหลายสิ่งอย่าได้มาเกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาโภพร้อมชัยโยดวงประเสริฐมั่งคละเลิศล้ำพวกขน้อยยุเกษมอายุวันนะสุขะพละพร้อมชัยโยหน่วยยิงขอให้มาเสถียรอยู่ยังในเนื้อแห่งคิงก็ขาเด้อสาธุเด้ออีพ่ออีแม่บรมบคู่บุรพาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานศาลปู่ตาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้ว่าโกรธโกรธท่าเที่ยวไปมาบกองย่องยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั้นและหลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากล่าวทรงทำหายโทษขอให้ลูกขอโทษให้เว้นห้อยหาประการนิพพานสาธุอิมินาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวะลูกเห็นว่ามันมีก่อภัยหลายๆอยู่ในความฝันปูนั่นน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อปูใหญ่ทงฝนอ่าลูกเต้าก็มาในนิมิตมันมีป่าไผ่หลายๆลูกได้เล็งเห็นแล้วตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ผู้ขาก็มาขอกราบขอคารวะอ่าขอคารวะขอความเมตตาจากอีพ่ออีแม่เลขที่พ่อให้ไปถ้าขอให้มันออกเด้อเพราะว่าลูกเต้าตั้งหน้าตั้งตาใส่แล้วถ้าได้สมความมุ่งปรารถนาแล้วลูกเต้าก็สิมาเฮ็ดน้ำทำตามต่างที่ลูกเต้าได้เห็นได้เฮ็ดไปฮู้อ่าบัดนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำอ่าบ่เข้าทรงดอกเพราะว่าเข้ามาแล้วเนาะเพิ่นไปเข้ามาให้แล้วเข้ามามวนซืนโฮเซลคักแน่แล้วว่าแต่ไผเอาขออนุญาตไว้หน้าไว้ตาไปคุยกับลูกกับเต้ากันเด้อพอได้เอาสาธุสาธุมันจะเข้าอยู่ได้แต่ว่าหากบ่อยากให้เพิ่นเข้าท่านมาตั้งแต่ธัมโมแล้ว มาแล้วก็บ่อยากให้เพิ่นมาเอานั่นอ้าวบัดนี้สิเล่าให้ฟังเด้อ เมื่อนั้นพ่อปู่นาคนิมิตฝันไปหลังจากที่สวดมนต์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ได้ เข้าไปนอนนั่งสมาธิเมื่อยแล้วก็เข้าไปนอนนี่ล่ะ เข้าไปนอนแล้วฝันว่ามาณสถานที่แห่งหนึ่งเป็นกอไผ่หลายๆมีคนมากราบมาไหว้อยู่ พ่อปู่นาคก็เลยไปนั่งกราบสิว่าว่าออกจากใจเลยว่าสิมาขอเลขกันล่ะ เนาะว่าสิขอเลขกันล่ะ เข้าไปแล้วไปสวดมันจะได้ว่าซักบืบบืบเข้าบาดเนี่ย ซักบืบบืบเข้าฟ้อนบาดเนี่ยบ่เคยฟ้อนกับฟ้อน เสียงแค่นี้อย่างสมมวลเนี่ยแท้ในความฝันพ่อปู่นาคให้ว่าฟ้อนแอฟ้อนเอ็นฟ้อนม่วนหลายมีความซื่นมีความยินดีหลายบ่มีแนวอื่นแก้มเด้มีแต่เสียงแคน มีแต่เสียงแคนเพิ่นไปฟ้อนเล่นเจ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 นอยู่ เพิ่นละว่าแปดห้าสองเด้อลูกเด้อแปดห้าสองพากันไปหาซื้อเอาว่าซั่นว่านั่นน่ะงวดนี้พ่อให้คักๆได้แปดห้าสองเด้อให้ลูกให้เต้าพาไปซื้อเอาคันได้แล้วก็เฮ็ดน้ำทำตามเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหานี่แหละพากันมาฟ้อนมาหีบมาโต้มาโหมาให้แน่ อ่าบ่ให้เอาแนวอื่นเด้เอาแค้นอย่างเดียว
อืม
ให้เอาแค้นอย่างเดียวนะอื่นบ่ให้เอาให้เอาแค้นอย่างเดียวนิมิตฝันมองนี้ละเป็นกอไผ่หลายๆสิละสมัยตะกี้มันคือที่ว่าเป็นที่เนาะ หรือเป็นสิ่งที่เป็นกอไผ่เป็นซุ่มเป็นโพนเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ตัวเขามาคนก็บ่หลายดอกมากราบหม่องละสองคนสามคนหม่องละนิดหม่องละหน่อยแต่ว่าพอผู้นาคหันเล่งเห็นหมู่นี้ผัดออกจากนี้ไปปัดปัดยังฟ้อนอยู่เนี่ยเขาส่งไปยังฟ้อนอยู่ไปพ่อหมู่เพิ่นล่ะกับพระอีกสองสามลูก ไปสิพระเข้าไปวัดพุ่นอีกว่าซั่นว่าได้จูงไปแล้วบ่ทันได้ไปฮอดวัดอยู่ เลยออก
ค่ะ
เลยนิมิตขึ้นมาก็เลย เพิ่นว่าวันที่สิบสาม ปู่นาคก็บ่เข้าใจวันที่สิบสามมันเป็นวันพระเด้นี่บอกอีพ่อเพิ่น
บ่ค่ะ
บ่ พ่อจ้ำเพิ่น
ประจำบ่สบาย
ติ
อืม
บอกพ่อเสิร์ชแล้วล่ะพ่อ
เออ ๆ
อ่าก็เลยว่าอัน <coughs> วันที่สิบสามค่อยบอกพี่บอกน้องเด้อว่าซั่นว่านั่นน่ะ แปดห้าสอง พ่อปู่นาคก็เลยว่าสิทุ่มสุดชีวิต
โอ้
สิบสามเอาบ่พวก
ฮะ
สิบสามนี่เอา
โอ้ยอย่าไปบอกอะไรตัวปานนั้น
ว่าวันที่สิบสาม
วันที่สิบสามจังให้บอกติปู่
เพิ่นบอกให้บอกวันที่สิบสาม
ให้บอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงว่าวันที่สิบสามค่อยบอกเพิ่นเด้อ
โอ
พ่อปู่นาคก็กั้นไว้เด้
้
เช้านี่ก็ค่อยเผยให้แม่ครูฟัง
ค่ะ
แต่ว่าในอยู่ในในความฝันในนิมิตที่เขาว่ามวนคักมวนแน่แท้
อืม
มันบ่เคยมวนจังซี่ที่สุดในชีวิตอ่ะ
อืม
มันบ่เคยมวน
แฟนพ่อสวัสดีอยู่นี่
มันบ่ได้เฮ็ดใส่เรือนี้มีแต่แค้นอย่างเดียว
อืม
ฟ้อนนี่เพิ่นละมวนโอ้ยมันพอมวนหลายแล้วพ่อนี่ชื่อว่าปู่ใหญ่ทงฝนเด้อ
เออเพิ่นบอก
โอ้เราว่า
เพิ่นว่าในความฝันในนิมิตน่ะปู่ใหญ่ทงฝนเด้อให้ลูกให้เต้าไป
อืม
เออ มีแปดห้าสองเท่านั้นล่ะ เว้าซ้ำนั่นล่ะก็วันที่สิบสามมึงจะค่อยบอกหมู่บอกพวกบอกมึงหยังเรื่องสินะ
อืม
ไอ้เฮาก็ออกจากความฝันมาแล้วก็มานั่ง มันน่าเป็นคนมักปากไว้อยากเว้านะพยายามที่จะบอกนะแต่ก็บ่บอกผู้ใดก็เลยโอ้กูพิมพ์ไปกันนะว่าวันที่สิบสามกูสิบอกพี่ว่าบัดนี้มันวันที่สามบ่ตรงวันพระ พี่น้องเห็นสำคัญว่าขาเลขปู่นาคนี่ ถ้าปู่นาคปล่อยเลขวันพระ มันจะเป้งทันทีเลย
อืม
ก็บ่รู้จักได้ว่ามันนั่นเนาะพี่น้อง เอา อันนี้แยกแยะเบิดแล้วบ่นี่พ่อสิน
ครับ
เอาแยกแยะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาให้ได้ให้ได้น้ำปลาเป่าแค้นฟ้อนเด้อ สิหาหมอแค้นทางไหนล่ะบ้านนี่
ปู่ตามไปบอกถึงบ้านเนาะค่ะปู่
หมอแคน อึดดอกเอาเพิ่นเอาแต่แคนบ่ปู่บ่อึดปู่
เอาแต่แค้นบ่อื่นเพิ่นบ่เอา
โอ้บ่อึดดอกคันมีแต่แคนน่ะ
อืม
มือเป่าเป็นว่า
แปดห้าสองนะครับ
พอสินเป่าเป็นบ่
<laughs> จักสิจะไปจั่งใดล่ะแต่แล่นแต่ด้วยล่ะตัว
อืม เอาเอามาเอาน้ำกัน
แปดห้าสองเด้อพี่น้อง
อ่า ได้บุญได้กุศลกับผู้ใดแล้วก็ไปจ้างหมอแค้นมาให้พ่อปู่นาคแหน่ผู้ใดบ่ฟ้อนพ่อปู่นาคสิฟ้อนผู้เดียวดอก
จะแม่นม่วนคักสติปู
นี่แม่มันบ่เคยม่วนจังซั่นจักเทื่อเด้
จ้ะ
อยู่ในความฝันน่ะเขามากราบเพิ่นเป็นกอไผ่หลางสิล่ะตากี้มันเป็นซุ่มเป็นซุ่มแม่นบ่มันเป็นกอเป็นเงาเป็นงอนอยู่
จ้ะ อืม
ก็มีเป็นซ้อมไปก็มีคนมากราบไหว้พ่อปู่นาคไปก้มกราบแล้วปู่ละเพิ่นละเข่าบุ๊บบุ๊บมาเลยโอ้ยกูนี่คือพ่อปู่ใหญ่ทงฝนจะมันกูม่วนหลายมื้อนี้ลูกชายฮะเป่าแค้นละฟ้อนฟ้อนไปเพิ่นละว่าว่างวดนี้อย่าลืมนะลูกเด้อแปดห้าสองเฮ็ดจังได๋ก็อย่าลืมนะลูกเด้อแปดห้าสองอ่ะ
โอ้ โอ้ อืม ม่วนแห้งติ
ม่วนออกมาแล้วก็ยังขนาดออกจากเขาว่ามันม่วนนี่แม่
ยังม่วนอยู่ติ โอ
ป้าด้กูบ่เคยได้ฟ้อนใส่แค้นจังซี่จักเทื่อ
อืม
ก็เลยวางสิเอาก็เลยว่าเอาคำมันแม่นอีหลีลูกเต้าก็สิหาก็เลยว่าน้องแพ้นุ่งจักมองกัน มันมีก่อไผ่หลายๆบ่เป็นศาลตาปูศาลตาดอนนั่นน่ะ
อืม
พาพ่อมาเบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าน้องแพนก็เลยว่าเห็น
อืม
ก็เลยพาพ่อมาซึ่งพาพ่อมาพ่อก็ว่าแม่นมองนี้ล่ะเพราะมันเป็นกอไผ่หลาย
อืม
นะมันเป็นคลองเป็นคลองที่เป็นกอไผ่ อู้น่าไปคันคนก็บ่หลายนี่มากราบหม่องละสองสามคนอยู่ซี่ล่ะแต่ว่าบังเอิญว่าเจ้าของมันยังมันคือม่วนคักก่อนหมู่แท้บ่นี่พอตอนเพิ่นลงแล้วก็ฟ้อนเลยนะแต่ว่าเสียงแคนน่ะบ่มีคนเป่าแคนนี่แม่แต่ว่าจักเสียงแคนมาแต่ไสลั่นจันลั่นจันแล้วพาเฮาม่วนไปเลยว่าไป
อืม เออ เออ
ม่วนไปเพิ่นออกปากเพิ่นเอารถอย่าลืมเด้อวันนี้เด้อลูกเด้อแปดห้าสองเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะเอาให้ได้แปดห้าสองเพิ่นบ่ได้ว่าตัวอื่นเลย บ่ได้ว่าขึ้นบนบ่ได้ว่าลงล่างมีแต่ว่าแปดห้าสองเอาให้ได้เด้อแปดห้าสองเด้อว่าซั่นว่านั่นน่ะเอาอีพ่ออีแม่อยู่นี่ก็ได้
อืม
ให้ออกแปดห้าสองเด้อออกแปดห้าสองอีหลีก็แล้วแต่อยู่ในเนี่ย สิไปหาหมอแคนมาเป่าให้โดยเฉพาะห้าสองนี่ละ
จ้ะ
นะห้าสองนี่ละอืม สิได้เป่าแคนแท้ล่ะแต่ผู้ใดเนี่ยน่ะ หมอลำมันบ่เกิดเด้น้องแพนก็ลำได้ตาโปก็ลำได้แม่ครูก็ลำได้แต่ว่าหมอแคนเขาจะไปหาชอบทางไหนบ่อย่าว่าไปเอาขอนแก่นพุ่นบ่น้ำหมอลำกวนพุ่นบ่
เป็นไงสุรศักดิ์
ถามอีพ่อทางนี้ด้วยมีบ่อันหมอแค้นทางนี้หลายบ่พ่อหลายบ่
อืม
มีมีมีหมอแคนมีอยู่
น่าอ่า
นั่นนั่นนั่น
ขอให้มาสามตัวตรงเนาะพ่อ
บ้านท่าซวงนี่เจ้าของบ้านท่าซวงนี่
ว่านี้มองสิมวนนี่บัดนี้เนาะ
เออ
มองสิมวนนี่บัดนี้เอาเด้ออีพ่อเด้ออีแม่เด้อปู่เอ้ยปู่ย่าปู่ตาก็ได้
กันเลขปูเขากับมาหาทางนี้รถตัวหมอแค้นนะ
อ่าลูกหลานมากก็ได้มามื้อนี้ก็มาขอกินขี้กินแยวมาตามนิมิตมาตามความฝันอ่ามาตามความฝันตามอีพ่อบอกว่าปู่ใหญ่ทงฝนว่าจังปู่ก็บ่เคยจักเทื่อกับเออ
เป็นปันเที่ยว
ว่าปู่ใหญ่ทงฝนเด้อพอซื้อปู่ใหญ่แต่ว่าบัดนี้มาย่างหาหมู่เพิ่นน่ะเป็นไทบ้านคือกันล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ทรงคือกัน
อืม
โอ้มึงมาแล้วบอกว่าซั่นว่านั่นน่ะ